สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูน้ำปลาพริกป่นทานกันค่ะ เพราะบางทีนะคะ เราอาจจะหาพริกขี้หนูสวนหรือพริกขี้หนูไม่ได้นะคะ ลืมซื้อติดบ้าน เราก็ใช้พริกป่นแทน ซึ่งน้ำปลาพริกป่นอันนี้นะคะ ทานคู่กับอะไรก็อร่อยค่ะ แล้วก็ยังทำง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะใช้น้ำปลาทั้งหมด ห้า ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็บีบีบีให้ละลายเข้ากันกับน้ำปลานะคะ ถ้าไม่มีเนี่ยจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บหรือว่าจะเป็นน้ำตาลทรายก็ได้ แต่ว่าถ้าน้ำตาลทรายเนี่ยมันก็จะ ละลายยากนิดนึงนะคะ จากนั้นวันนี้เราจะใช้มะนาวหนึ่งลูกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองชิมรสชาติดูก่อนก็ได้นะคะ ว่าถ้าชอบเปรี้ยวมากกว่านี้ก็จะใส่เพิ่มก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็ใส่พริกป่นลงไปได้เลย พริกป่นนี่ตามชอบเลยนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ชิมรสได้เลยนะคะ ว่ารสตามที่เราชอบหรือยัง ตอนนี้กำลังดีเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ ผักชีที่เราซอยไว้นะคะ ลงไป ชอบมากชอบน้อยเอาตามสะดวกเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูน้ำปลาพริกป่นของเราทำง่ายๆนะคะ ทานคู่กับอะไรก็อร่อย แค่ทานคลุกกับข้าวสวยก็อร่อยแล้วนะคะ แต่วันนี้เรามีปลาดุกทอดมาทานคู่กัน อร่อยมากๆเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ